คน เดียวกัน คิดเอง ไม่รู้
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ
อืม
ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย เราเป็นคน แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักง่าย
แล้วก็
ไม่พอ
แบบ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ เงียบไปเลยสารเลว
อืม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว รู้ครับ รู้แล้วยังทำอีกเหรอเนี่ย
ได้คน คน แฮปปี้ แฮปปี้ทำอะไรอยู่ พี่แฮปปี้โพยแฮปปี้เลือดออกแฮปปี้ของ
ทำอะไรของมันเนี่ย โอ๊ยคราบดำเฮ้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้
ต้องสติหน่อยเล่นเกมอยู่
เร็วๆค่ะคุณผู้หญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย น้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะ ไล่มันออก คนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานนี้ตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดทำไม หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีกถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
น้อย
น้อย
พอแล้ว ปวด สวัสดีครับ คุณ อืม อืม ของพิธีกา จิ
ความสงบหนักแน่นเป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี โดยเฉพาะความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้น
ขอให้ชาติไทยที่ดีที่งามวันนี้
ทำให้เกิดความยั้งคิด พิจารณาตามเหตุตามผล
ขอให้พิจารณาพอ
จึงช่วยให้สามารถขบคิดวินิจฉัย เรื่องราวปัญหาและกระทำได้ถูกต้อง พอเหมาะพอดี มีประสิทธิผล พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร